สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับเป็นคอมเมนต์ของคริสเตียนเอริกเซนนะครับกองกลางของแมนยูเรานี่แหละที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ2ปัญหาที่มันเกิดขึ้นรบกวนสโมสรในช่วงต้นซีซั่นนะครับทำให้แมนยูของเราเนี่ยออกสตาร์ทได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงฤดูกาลใหม่นี้นะครับโดยที่เรื่องแรกเอริกเซนเนี่ยคอมเมนต์ออกมาก็คือเรื่องของสถิติผู้เล่นได้รับบาดเจ็บที่ถือว่าร้ายแรงเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยลิสต์รายชื่อนักเตะได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ราวๆ10จนถึง 15-16 คนได้เลยนะครับก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับมันก็เลยส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามด้วยที่ผู้เล่นตัวหลักเนี่ยไม่พร้อมใช้งานเรื่องที่2ครับก็คือการเสียประตูที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ง่ายของแมนยูเรานั่นเองนะครับทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ดูเละไปตามๆกันนะครับแต่ว่า2ปัญหาหลักเนี่ยนั่นก็คือ2ปัญหาที่ทำให้แมนยูเนี่ยเริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ1อาการบาดเจ็บ2ก็คือการเสียประตูเยอะจนเกินไปนั่นเองในมุมมองของเอริกเซนนั่นเองนะครับแล้วก็มุมมองอีกเรื่องหนึ่งของอดีตมือขวาของทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับนั่นก็คือเรเน่บูเลสตินนะครับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมแล้วกันนะครับเขาก็ได้ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าเทนฮากเนี่ยต้องการเล่นฟุตบอลในรูปแบบที่ให้นักเตะเนี่ยมีความทุ่มเทแล้วก็กดดันใส่คู่แข่งแบบเข้มข้นนะครับเหมือนกับที่เขาเนี่ยเคยทำทีมตอนที่อยู่กับอาแจ็คนั่นเองแต่เรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยมันมีปัญหาครับคือถ้าเกิดคุณเล่นเพรสคุณเล่นแบบเข้มข้นเล่นแบบให้นักเตะวิ่งเนี่ยนักเตะมันก็ต้องมีความพร้อมมีคุณสมบัติในจุดแบบนั้นมีความฟิตนะครับแต่ว่าสิ่งที่แมนยูกำลังมีปัญหาอยู่ก็คือนักเตะบางรายเนี่ยมันไม่ไหวในการเล่นแบบนั้นนะครับในการเล่นเกมเร็วในการเล่นแบบว่าเข้าไปกดดันคู่แข่งโดยเร็วที่สุดนะครับอย่างเช่นในรายของวารานก็รับมือเกี่ยวกับความรวดเร็วของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ไหวในช่วงหลังๆนะครับรวมไปถึงในรายของคาเซเมโร่นะครับที่ก็เริ่มที่จะรับมือเกี่ยวกับความเร็วไม่ได้แล้วด้วยนะครับมันก็เลยทำให้มีปัญหาครับการที่เทนฮากจะทำได้เหมือนตอนที่อาแจ็คเนี่ยโดยที่มีผู้เล่นบางรายในชุดนี้ยังเล่นอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำไม่ได้ตามสิ่งที่เทนฮากต้องการนั่นเองนะครับก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนมุมมองอีกคนหนึ่งครับก็คือหลุยส์ซาฮานะครับหลุยส์ซาฮาก็เป็นอดีตศูนย์หน้าของแมนยูเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของเมสันเมาท์ที่ยัง สร้างความแตกต่างในทิศทางที่ดีให้กับทางสโมสรแมนยูไม่ได้นับตั้งแต่แมนยูเนี่ยไปเซ็นมาจาก chelsea ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในราคาสูงถึง60ล้านปอนด์ก็คือซาฮาเขามองว่ายังเล่นแบบไม่คุ้มค่าตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังหาจุดเด่นที่สุดยังไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมเกมการสร้างสรรค์เกมเนี่ยเมสันเมาส์ยังมีไม่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นเมสันเมาส์ต้องมีการเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้โดยด่วนนะครับคือดูจากราคามันต้องคาดหวังได้มากกว่านี้นะครับแต่เนี่ยยังหาจุดเด่นอะไรมากมายไม่ได้นะครับหรือว่าสร้างผลกระทบด้านบวกให้กับทางสโมสรไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมกลับมองว่าตอนนี้เมสันเมาส์เริ่มที่จะมีการอัพตัวเองขึ้นมาแบบเรื่อยๆเริ่มที่จะมีการปรับตัวได้เริ่มที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้นมากกว่าเกมแรกๆที่เจ้าตัวได้รับโอกาสนะครับให้เวลาอีกสักเล็กน้อยแล้วกันในเรื่องของเมสันเมาส์เนาะในเรื่องของการปรับตัวด้วยนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ครับก็มีข้อมูลเอามาฝากกันเหมือนกันจากมุมมองแล้วก็ข้อมูลจากเบนเจคอบนะครับนักข่าวที่มีการตามกระแสข่าวการเทคโอเวอร์ของแมนยูเป็นประจำนะครับก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าหากมันมีการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูสำเร็จในตอนนี้นะครับมันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ย 4-6 สัปดาห์ในการเข้ามาทำงานแบบเต็มตัวของเจ้าของทีมคนใหม่นะครับหรือว่าเข้ามาควบคุมอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับคือมันต้องมีการจัดการหลายอย่างถ้าเกิดมีการประกาศตอนนี้นะและถ้าเกิดยังไม่มีการประกาศในตอนนี้นะครับหรือว่าภายในต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้ที่เกลเซอร์จะยังคงรับผิดชอบเกี่ยวกับตลาดซื้อขายช่วงกลางซีซั่นต่อไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเละหรืออะไรอย่างไรนะฮะถ้าเกิดเกลเซอร์ยังคุมอยู่นะครับคือแฟนผีส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะได้มีการเอาเรื่องของเม็ดเงินไม่รู้ว่าเยอะหรือว่าไม่เยอะนะแต่มันน่าจะมีเข้ามาเนี่ยในการไปซื้อนักเตะรายใหม่เพิ่มเติมในช่วงกลางซีซั่นแต่ถ้าเกิดเกลเซอร์อยู่แน่นอนครับว่าการใช้เงินก็น่าจะยากลำบากตามๆกันไปนะครับตอนนี้ครับทางฝั่งของกาตาร์แล้วก็อินีออสรู้สึกระยะเวลาที่เกลเซอร์พิจารณาเนี่ยมันนานเกินไปละแล้วก็รู้สึกรำคาญละว่าพวกเขาเนี่ยใช้เวลารอนานจนเกินไปนะครับมันประมาณเกือบๆ1ปีเต็มแล้วนะครับก็หลายเดือนพอสมควรเนาะในการรอคอยเกี่ยวกับคำตอบที่เกลเซอร์เนี่ยจะต้องมีการตอบกลับมานะครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับในเรื่องนี้นะฮะคือคุณลองไปรออะไรนานๆแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวเนี่ยซึ่งมันอยู่ในจุดเดิมเนี่ยนะครับมันก็เบื่อเป็นธรรมดาถูกไหมฮะถึงขั้นที่ทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยอาจจะมีการแจ้งไปยังเกลเซอร์แล้วนะครับว่าคุณเนี่ยต้องรีบให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะไม่เช่นนั้นผมเนี่ยจะมีการเดินออกจากการเทคโอเวอร์ไปนะครับก็เป็นคำขู่จากฝั่งของกาตาร์เหมือนกันว่ารีบตอบมาเถอะว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับถ้าเกิดเอาก็ เอาไปเลยก้อนนี้ 5,000 ล้านปอนด์แล้วผมเนี่ยจะได้มีการเข้ามาควบคุมซะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาคุณก็ต้องรีบบอกผมจะได้ไปทำอย่างอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดทาง Ineos เข้ามาครับพอมิเชลเนี่ยเป็น director คนเก่งมือดีคนหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยมีการดึงเข้ามาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของแมนยูแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าผลงานตอบโจทย์แล้วก็ว่ากันว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเขาชอบพอมิเชลในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างมากนะครับส่วนฝั่งของกาตาร์นะครับฝั่งของกาตาร์เนี่ยนะฮะก็มีหมายเด็ดเหมือนกันก็คืออาจจะมีการดึงเดวิดเบคแฮมเนี่ยเข้ามาเป็นทูตเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสรนะครับในการควบคุมสโมสรในอนาคตด้วยนะครับก็มีไม้เด็ดในจุดๆนี้เหมือนกันนะฮะน่าสนใจนะครับเพราะว่าซึ่งทางเฮียเบคเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางฝั่งกาตาร์อยู่แล้วนะครับมุมมองของทางเบนเจคอบเนี่ยเขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับมุมมองส่วนตัวก็คือน่าจะได้รับความชัดเจนเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูก่อนสิ้นปีนี้หรือภายในปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับเราน่าจะได้มีการรับทราบเกี่ยวกับทิศทางในการเทคโอเวอร์มากขึ้นนั่นเองเบนเจคอบยังได้มีการกล่าวต่อนะครับเกี่ยวกับกรณีของจาดอนซานโชนะคือนักข่าวท่านนี้เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยต้องการค่าตัวในการขายจาดอนซานโชอยู่ที่50ล้านปอนด์แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการปล่อยตัวจาดอนซานโชในช่วงมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายแบบถาวรหรือว่าการขายแบบยืมตัวเช่นเดียวกันนะฮะก็พร้อมที่จะรับฟังซึ่งการย้ายไปเยอรมันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงกว่าการย้ายไปอิตาลีนะฮะที่จาดอนซานโชมีข่าวเชื่อมโยงนะครับในรูปแบบการยืมตัวเนี่ยอาจจะเป็นการยืมตัวไปเลยเปล่าๆก็ได้หรืออาจจะเป็นการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันซึ่งแมนยูเนี่ยตอนนี้ความรู้สึกของทางฝั่งแมนยูน่าจะมีการแบบว่ายืมแล้วก็ขายขาดไปเลยหรือว่าขายขาดทีเดียวไปเลยซะมากกว่านะครับส่วนในรายของกอนซาโร อินาซิโอเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แมนยูจับตามองจริงนะครับแล้วก็ให้ความสนใจจริงแล้วก็ในช่วงมกราคมเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่แมนยูจะเดินเข้าไปดึงตัวนักเตะรายนี้ก็ได้เป็นนักเตะที่แมนยูติดตามมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะครับพอพูดถึงเกี่ยวกับแนวรับครับแมตต์ลอนะครับนักข่าวคนดังของเทเลกราฟเนี่ยเขาก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมาเกี่ยวกับ5ดาวรุ่ง5แนวรับตัวกลางที่แมนยูอาจจะมีการพิจารณาในช่วงตลาดปีหน้านะครับอาจจะเป็นในช่วงมกราหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ก็ได้เหตุผลเนี่ยมันมีมากมายผมได้มีการพูดคุยไปอธิบายไปในแต่ละคลิปชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอข้ามไปในเรื่องของเหตุผลในการซื้อกองหลังตัวกลางรายใหม่นะครับตัวเลือกที่แมตต์ลอเคาะกันออกมาเนี่ยก็มีอันโตนิโอซิลวานะครับของเบนฟิก้าแนวรับรายเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจเป็นอย่างมากมีประสบการณ์ทั้งในเวทียุโรปนะครับกับทางเบนฟิก้าแล้วก็ในระดับทีมชาติมาแล้วนะครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือแมนยูเนี่ยต้องไปแย่งกับทีมเต็งอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเนี่ยเขามีสัญญากับทางเด็กคนเนี้ยจนถึงปี 2027 อีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยตัวเนี่ยมันก็ต้องมีในราคาที่สูงมากๆนะครับวัยเพียงแค่19 ปีแต่ว่าราคาสูงแน่นอนเบนฟิก้าขายใคร ที่ให้กับบิ๊กทีมในยุโรปเนี่ยสังเกตดูได้เลยครับราคามันจะแตะในระดับ100ล้านยูโรหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ต้องรอติดตามกันแล้วก็รายที่2ครับก็คือจอนโจ สคาวินี่นะครับแมนยูเนี่ยมีการเซ็นนักเตะของอตาลันตามาก็นับรวมกันแล้วเนี่ยก็มีฮอยรุนด้วยอามาเดียโรด้วยก่อนหน้านั้นนะครับทีเนี้ยแมนยูอาจจะใช้ connection ในการเซ็นดาวรุ่งของอตาลันตามาเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งรอบนี้ก็น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะแต่ว่าเรื่องของราคาค่าตัวของสคาวินี่เนี่ยตอนนี้ตามรายงานข่าว gossip มันออกมาเนี่ยก็คือเป็นราคาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับอยู่ที่ประมาณ43ล้านปอนด์เท่านั้นถือว่าราคาไม่แรงจนเกินไปนักเตะรายนี้ก็มีประสบการณ์ทั้งในบอลทั่วยุโรปแล้วก็ในระดับทีมชาติมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการเซ็นแนวรับรายนี้แล้วก็หลังๆเนี่ยเริ่มมีข่าวต่อเนื่องแล้วด้วยส่วนรายนี้ครับเขายกให้เป็นเต็งหนึ่งเลยที่แมนยูน่าจะเดินเข้าไปแล้วก็ซื้อมาร่วมทีมให้ได้นะครับนั่นก็คือชองแคโตดิโบเนื่องจากว่าเป็นแนวรับที่แมนยูมีข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็เคยเกือบได้ย้ายมาแมนยูเลยด้วยซ้ำครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปเชื่อมโยงกับดีลของแม็กไวร์ไม่ได้ย้ายโตดิโบนักเตะรายใหม่ก็ไม่ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมแทนที่นะครับก็เป็นตัวหลักของนิสแบบต่อเนื่องนะครับมีเรื่องของประสบการณ์มากมายแล้วก็เคยไปอยู่ทีมใหญ่มาแล้วแต่ว่าล้มเหลวแต่มันก็อาจจะดีขึ้นถ้าเกิดได้ย้ายมาอยู่กับทางแมนยูนะครับนะแล้วก็รายต่อมาครับรายที่4ก็คืออุสมานดิออมงเด้ครับแนวรับของลิสบอนที่หลังๆเนี่ยเริ่มมีข่าวกับบิ๊กทีมในยุโรปมากมายนะครับโดยเฉพาะในอังกฤษทั้ง Liverpool แมนยูเราอาร์เซนอลแล้วก็ซิตี้นะครับในช่วงหลังๆมานี้นะฮะซึ่งผลงานดีแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังคงเป็นตัวหลักของลิสบอนนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวก็น่าจะอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันนะฮะในเรื่องของการขายนักเตะรายนี้นะครับล่าสุดตัวแทนของนักเตะเนี่ยก็ออกมาพูดถึงโอกาสการย้ายทีมนะว่านักเตะรายนี้ยังมีความสุขดีกับทางลิสบอนแต่ด้วยความที่ว่ามีบิ๊กทีมในยุโรปให้ความสนใจมากมายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะรั้งให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมแบบระยะยาวต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับนะที่น่าสนใจแล้วก็อายุน้อยวัยเพียงแค่19ปีเท่านั้นนะครับ4คนแล้วนะครับที่อายุน้อยนะฮะมีโตดิโบนี่แหละที่เข้าวัย23แล้วนะฮะ23 24แต่ว่า3คนที่เคยกล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับก็19 20เท่านั้นนะครับส่วนอีกหนึ่งรายครับก็เป็นแนวรับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่างเปียโรฮินคาปีนะครับฮินคาปีเนี่ยก็เพิ่งมามีข่าวทาง Liverpool นะครับมีการอ้างอิงมาว่าทาง Liverpool เนี่ยก็อาจจะมีการดำเนินการในช่วงมกราคมนะครับถ้าเกิดแมนยูต้องการแมนยูต้องเร่งรีบหน่อยนะครับในช่วงตลาดช่วงมกราคมนี้นะครับก็คือตลาดช่วงปี 2024 นั่นเองนะครับราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่แรงนะประมาณ43ล้านปอนด์นะครับที่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะมีการปล่อยออกมาร่วมทีมใหม่นะครับแล้วก็ฮินคาปีเนี่ยก็มีประสบการณ์ทั้งในเวทียุโรปนะครับรวมไปถึงทีมชาติอะไรต่างๆก็มีครบนะฮะอายุยังน้อยด้วยนะครับคือทั้ง5รายเนี่ยเป็น นักเตะอายุน้อยแต่ว่าโตเกินวัยนะครับผลงานดีอยู่กับทีมชุดใหญ่ขึ้นชุดใหญ่ได้เร็วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในทีมชาติหลายๆคนด้วยนะครับคืออายุน้อยแต่ว่าประสบการณ์เยอะมันก็น่าสนใจจุดนี้นะครับแต่เรื่องของราคาเนี่ยก็ต้องไปเคาะกันดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเป็น 5 แนวรับนะฮะที่อายุน้อยแล้วก็แมนยูอาจจะมีการพิจารณาในช่วงตลาดรอบหน้าก็คือปี 2024 นั่นเองนะครับก็รอติดตามกันไม่ว่าจะเป็นในช่วงมกราหรือในช่วงหลังจากจบซีซั่นประเด็นเกี่ยวกับอารอน บิซาก้าครับก็มีกระแสข่าว gossip กันออกมาเหมือนกันว่าแมนยูเนี่ยกำลังดำเนินการเกี่ยวกับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอารอน บิซาก้าอย่างเต็มกำลังนะฮะแล้วก็จะมีการรีบที่จะต่อสัญญาโดยเร็วที่สุดอย่างที่บอกกันไปนะครับซึ่งเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยมันมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของการมีแผนการต่อสัญญาแบ็คขวารายนี้นะครับก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องของบิซาก้าส่วนประเด็นสุดท้ายครับก็คือเรื่องของทางเดวิดเดคอาครับเดวิดเดคอาเนี่ยก็มีแฟนบอลจับภาพได้นะครับก็คือเดวิดเดคอาเนี่ยไปรับชมฟุตบอลทีมหญิงก็คือทีมหญิงของทางฝั่งแมนยูนี่แหละที่พบกับเปเชนะครับแฟนบอลเนี่ยก็มีการจับภาพแล้วก็นี่ฮะมีการมานั่งชมในเกมการแข่งขันด้วยสำหรับเดวิดเดคอาครับแฟนผีก็คิดถึงนะแล้วก็ทางฝั่งเดคอาเนี่ยก็กลับมาที่แมนเชสเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการเรียกเสียงฮือฮาเนาะเพราะว่าแฟนผีหลายๆคนก็คิดถึงเหมือนกันในช่วงเวลาที่แน่นอนครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูในตอนนี้นะครับผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็แบบมีการเอาไปโยงกันว่าอยากให้สโมสรดึงกลับมาซะอะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ